เย้ โอเคทุกคนจะกลับมาอัดคลิปแล้วนะคะ
โอเคทุกคนจะกลับมาอัดคลิปแล้วนะคะ
ไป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 
ไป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 
อ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งขอทวนนิดนึงนะคะตะกี้คำที่ตอนที่คลิปมันหลุดไปนะคะ
อ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อน ขอทวน นิดนึงนะคะ คำที่ตอนที่คลิปมันหลุดไปนะคะ
เราเป็นบทที่ 3เนาะ你的电话号码是什么
เราเป็นบทที่ 3เนาะ你的电话号码是什么
ทีนี้ ไอตัวอัดคลิปมันก็ช้าอีกแล้ว
ทีนี้ ไอตัวอัดคลิปมันก็ช้าอีกแล้วนะคะ
นะคะ ไปเลยคำที่ 7
ไปเลยคำที่7
เบื่อจังเลยอ่ะ
เบื่อจังเลยอ่ะ
บอร์ดมันช้าอ่ะคำที่ 7นะคะ
บอร์ดมันช้า คำที่ 7นะคะ
คำที่7คำว่า
คำที่7 คำว่า
คำที่7 คำว่า
คำที่ 7 คำว่าหลิง
หลิง ดูเขาเขียนอ้าว
ดูเขียน
ปากกากู
ปากกาคือ
หลิง
หลิง
ทำไมเขียนง่ายจัง
ทำไมเขียนง่ายจัง
อันนี้คือตัวเลขนะคะ
อันนี้คือตัวเลขนะคะ
เลขอะไรลูก
เลขอะไรลูก
0จริงๆแล้วเลข 0 เนี่ย
0 จริงๆแล้วเลข 0เนี่ย
ให้มาดูที่ตัวข้างหลังที่เขาให้นะคะ
ให้มาดูที่ตัวข้างหลังที่เขาให้นะคะ
ตัวอักษรจีนอ่ะ
ตัวอักษรจีนอ่ะ
เขาชอบเอาไปย่อ
เขาชอบเอาไปย่อ
แต่จริงๆมันเขียนอย่างนี้นะคะหลิง
แต่จริงๆมันเขียนอย่างนี้นะคะหลิง
อันนี้คือหลิง
อันนี้คือหลิง
เท่ากับ 0
เท่ากับ 0
ใช้กับ
ใช้กับ
ตัวเลข5/3มาแล้วเนาะ
ตัวเลข 5/3มาแล้วเนาะ
โอเค เดี๋ยววันนี้จะเพิ่มคะแนนให้คนที่เข้าห้อง
เดี๋ยววันนี้จะเพิ่มคะแนนให้คนที่เข้าห้อง
นะคะ ใช้กับตัวเลขนะคะหมายเลข
นะคะ ใช้กับตัวเลขนะคะหมายเลข
เบอร์ตัวอย่างเช่น
เบอร์ตัวอย่างเช่น
ขอเบอร์โทรศัพท์ชัชวาลหน่อย
ขอเบอร์โทรศัพท์ชัชวาลหน่อย
ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
นะครับ
ชัชวาลเบอร์โทรเบอร์อะไรลูก
ชัชวาลเบอร์โทรเบอร์อะไรลูก
你的电话号码是什么
062 ครับ
อะไรนะ
电话号码是什么อะไรนะ
อ้าว
062
0 6 2
062 อะไรอีก
779ครับ
อะไรอีก
หา
หา
779
7
779
7 9
0576ครับ
576 อ่ะใครอยากได้เบอร์ชัชวาลจดไว้นะคะเราซื้อขอให้แล้ว
5 7 6อ่ะ ใครอยากได้เบอร์ชัชวาลจดไว้นะคะเราซื้อของให้แล้ว
อ้าวตัวแรกมาดูกันนะคะ
อ้าวตัวแรกมาดูกันนะคะ
เราซื้อจะขอเขียนเป็น
เราคือจะขอเขียนเป็น
ภาษาจีนให้นะคะ
ภาษาจีนให้นะคะ
เป็นตัวอักษรจีนเนาะจะไม่ย่อเหมือนเขา
เป็นตัวอักษรจีนเนาะจะไม่ย่อเหมือนเขา
ก็คือหลิง
ก็คือหลิง
นะคะ
นะคะ
หลิง
หลิง
เลข6ภาษาจีนอะไรลูก
เลข6 ภาษาจีนอะไรลูก
六
ถูกต้อง หลิง อันนี้เป็นคะแนนด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะ เขียนเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองส่งมาให้หน่อย หลิงเลี้ยวเลข2อะไรคะ
二
เออ เลข7อะไรคะ
อะไรคะ
七
ชี ชี เลข9อะไรคะ
อะไรคะ
九
เลข0ก็คือ หลิง อันนี้เขียนย่อ แล้วก็เลข5อะไรคะ จำได้ไหมอู ชี เลี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นเบอร์ของชัชวาลนะคะ จะอ่านว่า หลิง เลี่ยว เออ ชีชีเจียว หลิง อู่ ชีเลี่ยวนะคะ เวลาอ่านเป็นภาษาจีนนะคะ อ่านว่า หลิงเลี่ยวเออ ชีชีเจียว หลิงอู่ ชีเลี่ยวนะคะ อ่านอย่างนี้นะ ถ้าเขาถามว่า你的手机号码นะคะ号码ขอโทษที你的手机号码นะคะ是多少นะคะ เราซื้อต้องเขียนพินอินไหม มือถือ ของคุณ คือ อะไรนะคะ หรือว่าคือเท่าไหร่ นะคะ你的手机号码是多少ชัชวาลก็จะตอบว่า นะคะ ถ้าจะทำให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ให้เราเติมข้างหน้านะคะ ถาม你ตอบ 我ถูกต้องค่ะ ถาม A ถาม你 B ต้องตอบ我ว้าวซิลิแกนเข้าห้อง สุดยอด อ่ะ我的นะคะ ถาม手机ตอบ手机เหมือนเดิมนะคะ我的手机号码นะคะ อัดอัดอัด อัดมาก我的手机号码是นะคะ是
是
0627790576นะคะ เวลาถาม你ให้ตอบคืนว่า我มี special มาให้หนึ่งตัว กาดอกจันดาวดาวไว้นะคะ มาที่เบอร์โทรศัพท์เราซื้อ มันจะมีความพิเศษอยู่นะคะ ใครคิดว่าจะติดศูนย์จดเบอร์เราซื้อไว้เด้อทีนี้มาดูโทรศัพท์มือถือเราซื้อนะคะ老师的手机号码是ฟังดีๆนะคะ06198464646ที่เราซื้อพูดไปมีอะไรแปลกลูก
เยา
เยาใช่ไหมคำว่าเยาอ้าวเราซื้อทำไมเราซื้อพูดว่าเยามันเป็นเลขหนึ่งภาษาจีนคืออะไรคะเลขหนึ่ง e ถูกต้อง e นะคะ แต่เมื่อ อันเนี้ยเดี๋ยวนะคะ เลขหนึ่งเท่ากับ e ถูกไหมคะ ออกเสียงว่า e แต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะคะ
ออกเสียงว่า
ตัวอักษรจีน เขียนตามเดิมนะคะ เขียนอย่างนี้คือ e แต่อ่านออกเสียงเป็น
เขียนตามเดิมนะคะ เขียนอย่างนี้คือ e แต่อ่านออก
เยา
เป็น
นะคะ
เยา
อ้าว โอ้โห ขึ้นช้ามาก เลขหนึ่งนะคะ อ่านว่า e
เลขหนึ่งนะคะ
เวลาเรานับจำนวนนับ 一二三四五六七八九十แต่เมื่อไหร่ที่เป็นหมายเลขโทรศัพท์ให้ทุกคนจำไว้ดีๆนะคะ
คนจำไว้
เนียนเยาก็คืออ่านออกเสียงว่าเยานะคะ
อ่านออกเสียง
เยา
เยานะคะ
นะคะ ตัวอย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์เราซื้อนะคะ
เช่นเบอร์โทรศัพท์
零
零
六
六
幺นะคะ
幺นะคะ
061
061
9
9
8
8
1
1
4
4
6
6
4 6นะคะ
4
ข้อแตกต่างนะคะอยู่ที่การออกเสียงเลข 1อันนี้ดอกจันไว้จำไว้เลยนะคะว่าให้เปลี่ยนจาก e เป็นยาว
6 นะคะ ข้อแตกต่างนะคะอยู่ที่การออกเสียง เลข 1อันนี้ดอกจันไว้จำไว้เลยนะคะว่า
นะคะ
ให้เปลี่ยนจาก e เป็นยาว
老师的手机号码是0619814646นะคะ
นะคะ老师的手机号码是0619814646 นะคะ
จำไว้นะคะอันนี้ 记住记住จำนะคะ
จำไว้นะคะนี้ 记住记住จำนะคะ
อ่ะไปต่อนะคะ
อ่ะไปต่อนะคะ
ที่คำที่ 8นะคะ
ที่คำที่8 นะคะ
คำที่ 8นะคะที่เขาให้เรานะคะ
คำที่ 8นะคะที่เขาให้เรานะคะ
ก็คือคำว่า
ก็คือคำว่า
手
手
机
机
手机นะคะก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเอง
手机นะคะก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเอง
นะคะ
นะคะ
เหมือนตอนที่เราอยู่ม
เหมือนตอนที่เราอยู่ม .4 เราซื้อจะเคยสอนไปแล้วคำว่า
.4 เราซือจะเคยสอนไปแล้วคำว่า G
G
G ตัวนี้เป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะ
G ตัว นี้
เพราะฉะนั้นเขาเอามาใส่กับคำว่ามือ
เป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาเอามาใส่กับคำว่ามือนะคะมันก็เลยเป็นคำว่า
นะคะมันก็เลยเป็นคำว่า โทรศัพท์
โทร
มือ ถือ
มือ
ตรงตัวมากลูก
ถือตรงตัวมาก
โทรศัพท์มือถือเพราะว่าเราใช้มือถือถูกไหมคะ
โทรศัพท์มือ เพราะเราใช้มือถือถูกไหมคะ
คำที่เขาให้ในบทเรียนนี้อีกคำหนึ่ง
คำที่เขาให้ในบทเรียนนี้อีกคำหนึ่ง
ที่ลืมไม่ได้ก็คือคำว่าเตี้ยนหัวนะคะ
ที่ลืมไม่ได้ก็คือคำว่าเตี้ยนหัวนะคะ
โทรศัพท์สำนักงาน
โทรศัพท์สำนักงาน
นะคะ
นะคะ
หรือโทรศัพท์บ้าน
หรือโทรศัพท์บ้าน
สนง.
สนงหรือว่าบ้าน
หรือว่าบ้าน นะคะ
นะคะ
ตัวอย่างประโยคคำว่าโฉจีนะคะ
ตัวอย่างประโยคคำว่าโฉจีนะคะ
เราซื้อจะแต่งคำว่า
เราซื้อจะแต่งคำว่า
ฉันซื้อโทรศัพท์ใหม่ดีกว่า
ฉันซื้อโทรศัพท์ใหม่ดีกว่า
我
我
买
买
了
了
新的
的
手
手
机
机
我
我
买
买
了
了
新ตัวนี้แปลว่าใหม่นะคะ 新的
ใหม่นะคะ 的
手机
手机
ฉัน ซื้อ โทรศัพท์ มือถือ เครื่องใหม่นะคะ หรือว่านะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ก็คือเราอยากได้ เราคุยกับเพื่อนว่า โอ้ย คนนี้อยากได้เบอร์โทรศัพท์คนนี้จังนะคะ我要他的手机นะคะ手机号码
手机号码
我要他的手机号码
他的手机号码
你可以你可以帮我ให้เพื่อนช่วยถามให้นะคะ帮我问他吗เป็นประโยคคำถามยาวนิดนึงนะคะ แปลว่าฉันต้องการเบอร์โทรศัพท์เขาเนี่ย他的手机เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ号码你可以นะคะ你可以แปลว่าคุณสามารถหรือว่าคุณแบบทำได้ไหมช่วยได้ไหมนะคะ你可以帮我问他吗นะคะ你可以帮我问他吗ถามนิดนึงทาตัวนี้เป็นผู้หญิงทาคนนี้นะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นผู้หญิงผู้ชายลูก ฮัลโหลอยู่กันไหมอ่ะเราซื้อหลุดเหรอ คนเนี้ยอุ้ย คนเนี้ยลูก เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ทาคนเนี้ย เนี่ยทาคนเนี้ย เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
ผู้ชายค่ะ
ถูกต้อง กนกวัน เดี๋ยวเราจะเพิ่มคะแนนให้นะคะ ฉันต้องการเบอร์โทรศัพท์มือถือของเขานะคะ คุณนะคะ สามารถช่วยฉันถามเบอร์ได้ไหม เราอยากได้เบอร์โทรศัพท์ผู้ชายคนนี้ลูกเราก็เลยว่าเฮ้ยช่วยเราถามหน่อย ว่าเบอร์เขาเบอร์อะไร我要他的手机号码你可以帮我问他吗แล้วเขาก็จะบอกมาว่า不可以ก็คือไม่ได้นะคะผู้ชายคนนี้มีแฟนแล้ว <laughs> โอเค ไปต่อนะคะ เดี๋ยวสัก 11:30 จะให้ทุกคนไปพักแล้วนะคะได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ คำที่9นะคะเอาคำนี้คำสุดท้ายดีกว่า คำว่า好เฮ้ยเราเจอคำนี้ตั้งแต่เรียนภาษาจีนครั้งแรกเลยอ่ะ ข่าวตัวนี้นะคะในบทเรียนนี้ของเราแปลว่าเสร็จ เรียบร้อย ขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ คำว่า ข่าวมันแปลว่าอะไรได้อีกบ้างคะ ดีดีมาก คำว่าดีก็ได้นะคะ很好很好นะคะ很好นะคะ ดีมาก นะคะ หรือว่า อะไรอะ你好你好你好แปลว่าอะไรคะ你好
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดี แต่ในบทเรียนนี้นะคะเขาให้คำว่าเห่าแปลว่าเสร็จหรือว่าเรียบร้อยนะคะ แปลง่ายๆก็คือเวลาที่เรา ทำงานนะคะหรือว่าภารกิจนะคะ สำเร็จลุล่วง เขา ก็จะนะคะใช้ คำว่า how นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเช่น我做นะคะ我做แปลว่าฉันทำนะคะ作业แปลว่าการบ้านนะคะ 我นะคะ做作业นะคะ ออกเสียงเดียวกันนะคะ我做作业ใช้คำว่า做อีกคำหนึ่งนะคะ做好了นะคะ做好了แปลว่า ฉันทำ การบ้านนะคะ เสร็จเรียบร้อย แล้วนะคะ หรือว่า ใช้คำว่า มาม่าก็ได้นะคะ มาม่า做饭做饭做好了นะคะ你来吃吧นะคะ妈妈做饭นะคะ做好了你来吃吧แม่ทำ กับข้าว เสร็จ เรียบร้อย แล้ว คุณ มากิน เถอะ หรือว่ามากินได้เลยก็ได้นะคะ เนี่ยเพราะฉะนั้นคำว่าห่าวตัวนี้นะคะมันจะแปลว่าเสร็จแปลว่าเรียบร้อยนะคะแปลว่าเสร็จแปลว่าเรียบร้อยเวลาที่เราจะทำงานทำภารกิจอะไรเนี่ยนะคะเราทำสำเร็จลุล่วงเราใช้คำว่า好了做好了นะคะ ได้หมดนะคะก็คือแบบทำเสร็จแล้วทำเรียบร้อยแล้วนะคะทำภารกิจสำเร็จลุล่วงเรียบร้อยนะคะ อ่ะ วันนี้ก็ถึงคำที่9พอเนาะเราจะเหลือ10 11 12สัปดาห์หน้า โอเคไหมคะทุกคนอุ้ย 11:30 พอดีเลย เปิดกล้องหน่อยเร็วเปิดกล้องให้แคปหน้าจอหน่อยอ๋อเดี๋ยวถามก่อนวันนี้มีใครเข้าบ้างเราซื้อจะให้คะแนนพิเศษ 5/1 จักรินอยู่ไหมลูก
จักรินอยู่ไหมลูก
สักครู่ ขอแคปหน้าจอแป๊บนึงนะคะทุกคน จะได้เป็นหลักฐานว่าทุกคนเข้าเรียน ช้าจัง แป๊บนึงนะคะ โอเค ไม่ ชัชวาลอยู่กับใคร
หน้าจอ
โดแคปหน้าจอให้ครูได้ไหมอ่ะ โอเค ยิ้มสวยนะคะทุกคน โอ้ยเบญจมาศเปิดกล้องหน่อยกนกวัน โอเค เฮ้ย ลืม วันเกิดใครนะวันก่อน จูนี่เชิง เอ้า เราเรียนแล้ว เร็วร้องให้เพื่อนหน่อย จูนี่เชิง เร็วเปิดไมค์ร้องเพลง Happy Birthday เพื่อนหน่อยลูก โดเปิดไมค์เร็ว อ่ะ一二三祝你生日快乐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 นะคะใครนะ วันเกิดใครนะ ประภาพรใช่ไหมประภาพร老师祝ประภาพร生日快乐身体健康有钱有财นะคะ想考上什么大学就成功นะคะก็คือขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จ คิดอะไรขอให้สมปรารถนานะคะ มีเงินมีทองร่ำรวยแล้วก็ขอให้อยากสอบมหาวิทยาลัยก็ขอให้สำเร็จนะคะ เอออ่ะโอเค ช่วยแคปหน้าจอหน่อยใครก็ได้อ่ะยิ้มนะคะทุกคน一二三แคปเอ好了อ่ะใช้ถูกต้องค่ะ好了ก็คือเสร็จแล้วค่ะ โอเคอ้าวเดี๋ยวจักรินอยู่ไหมวีรศักดิ์จริงๆครูเห็นวีรศักดิ์เข้ามาอยู่นะศิลวัฒน์โชคชัยครูก็เห็นโชคอยู่นะ โอเคปรมัตถ์กนกวรรณโพปัสสา เอ้าตะกี้กนกวันมาไม่ใช่หรอ
มาค่ะ
โพธิมาศโพภาษามาโพธิมาศมาไหมลูก นิชาลี นภาพร นภาพรมาไหมลูก นราวัน มา นลิสลา เบญจมาศมาอยู่แล้วประภาพรวลิน
ค่ะ
อุมาวัน น้ำทิพย์ พรพันธ์ พรพัฒน์มา ชนทิชา
ค่ะ
โอเค นิติพล ไหนนิติพลบอกจะเข้าคือหายบัดนี้ จริยา หยาดทิพย์ ประภัสสร พิชยาภา สุนิสา ประภัสสรมาโอเคลูก ฉัตรวดีพร ชนิสลา ครูเหมือนเห็นจรูนปะ เนี่ยจารูนจารูนจารูนใช่ชนิสลาไหมอ่ะ ชื่อพี่ของชนิสลาปะ โอ้สุด เออก็ถือว่ามาลูก <laughs> ออนชุมา จ้าโอเคเอาห้องสามมนตีเห็นอยู่เนาะตะกี้พีรพัฒน์ กรกวี นัท ธนากร ธีรพล เหมือนที่เห็นธีรพลน่ะ ยศวลิต สิริแกน
ครับ
อภิเดช กำพล จารุเดชนภัสณัฐวุฒินฤชาไปอย่างรวดเร็วนิติพลพานุวัฒน์มันไม่มาหรอกยุคนเดช พานุชิต ณัฐวุฒิชัชวาล โอเค เดี๋ยวจะส่งคลิปวิดีโอนะคะย้อนลงไปให้ นะคะ ในกลุ่มห้องแชทของเราอ่ะขอตัวแทนบอกทำความเคารพหนึ่งคนค่ะ เป็นภาษาจีนนะคะ ฮัลโหลฮัลโหล喂喂喂人在吗学生在吗บอกทำความเคารพเราซื้อหน่อย
同学我是
แก่นสุดยอด
谢谢老师。
再见再见อ่ะ老师过了哦再见再见ยศวลิตเราซื้อ再见แล้ว ไปดูย้อนหลังเอานะลูกเดี๋ยวจะส่งลงให้นะคะ